ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่บรรยากาศก็ค่อนข้างจะร้อนมากนะครับผม ดูน้องช้างนะครับ พามากินน้ำก็เตลิดนะครับ เล่น เล่นดินเล่นโคลนไปด้วยเลยนะครับผมสปาโคลนนะครับ คุณยายของเราอยู่นู่นนะครับผม กำลังถูต้นไม้อยู่ด้านนู้นนะครับ ได้ถอยได้ถอย ถอยมาเร็ว เดี๋ยวเตลิดนะครับผมถ้าเราไม่เรียกไว้เดี๋ยวเตลิดนะครับบางที อันนี้ก็จะเป็นน้องนุ่มนิ่มนะครับผม นุ่มนิ่มก็สปาโคลนนะครับคุณยายของเรานี่สปาโคลนไปก่อนแล้วนะครับผมจนแบบไปหาต้นไม้ถูแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของหน้าแล้งนะครับผมหน้าแล้ง ปกตินะครับน้ำนี่จะไหลสองทางนะครับผมไหลเหมือนน้ำตกนะครับสองข้างนี้นะครับผม โอ้นุ่มนิ่มท่อประปาแตกแล้ว ช่วงนี้น้ำก็จะไหลน้อยมากนะครับผม อากาศร้อนมากนะครับผมร้อนมาก ถ้าเปรียบเทียบกับแดดที่สุรินทร์กับแดดโซนใต้เนี่ยผมว่าแดดโซนใต้นี่ร้อนกว่าแดดสุรินทร์อีกนะครับผม <laughs> ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับผมคือ สภาพภูมิอากาศมันก็ต่างกันเนาะนะครับผม แต่ว่าแดดนี่แบบร้อนจัดจริงๆนะครับผม คุณยายกินน้ำแล้วคุณยาย อ๋อนุ่มนิ่มจืดใจแล้วไปหาถูต้นไม้ดีกว่านะครับนี่ ยายมาแล้วยาย ก็หลายๆท่านนะครับ ผมถามถึงแผลนะครับ ของคุณยายนะครับ ก็ยังไม่หายดีนะครับ ผม คือแผลกดทับนี่ใช้เวลารักษาก็ค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับ ผม ถ้าใครนะครับ อยากจะเมตตานะครับ คุณยายนะครับ ผมก็สามารถนะครับ ส่งยามาให้ได้นะครับ ผม เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะขาดอยู่นะครับ ผมพวกเบตาดีน พวกยาครีมพวกนี้นะครับผมหลักๆก็จะเป็นเบตาดีนนะครับ ผม ที่เราต้องใช้แบบเปลืองหน่อยนะครับ ในการล้างแผลนะครับ ผม ก็ คือพูดตรงๆไม่ไม่ไม่ขอรับเป็นตัวเงินหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ผมแต่ถ้าหากท่านใดนะครับ อยากจะ เมตตาคุณยายก็สามารถส่งยานะครับ ผมเป็นกล่องพัสดุมาให้ได้นะครับ พวกน้ำเกลือพวก อ่าเบตาดีนพวกนี้นะครับ ผม ก็คือจะเอาไว้รักษาคุณยายนะครับ ผม ก็เห็นบางท่านก็สอบถามมานะครับ ผม บางท่านก็ให้เป็นปัจจัยหรือคะแนนมา เราก็ไม่อยากรับนะครับ ผม ถ้าอยากรับจริงก็จะเป็นยาดีกว่านะครับ ผมยาทาแผลนะครับ ถ้าหากท่านใดอยากจะเมตตาก็สามารถทัก inbox นะครับ ผม มาทางข้อความได้เนาะนะครับ ผม สามารถส่งยานะครับเบตาดีนนะครับ ในการทาแผลนะครับ ผมมาให้คุณยายได้นะครับ ผม ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณยายโดยตรงนะครับ ก็ขอบในความขอบพระคุณในความมีเมตตาของทุกท่านเนาะนะครับ ผมที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ แผลก็ยังบวมอยู่นะครับ ตรงสะโพกสองข้างนะครับ ผม เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวมีโอกาสยังไงผมจะถ่ายนะครับ อัปเดตให้ดูเนาะนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงคุณยายนะครับ ผม